บรรยากาศยามสายวันนี้ ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย ยังมีหมอกลง เต็มท้องทุ่งนา หน้าวัดโป่งชัย ดวงอาทิตย์หายไปไหน ทำไมยังไม่มา อ๋อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่มีเมฆบางตา จึงนำพา ให้เรามองไม่เห็น พอมีแสงไออุ่นจากดวงอาทิตย์ทำให้ อบอุ่นขึ้น ขอนำภาพความสุข นี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชม ขออวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆคนทุกๆท่านทั่วกันทุกท่านสาธุ ผ่านจากท้องทุ่งนาเข้ามายังภายในวัด ก็จะมี ธรรมชาติที่ชุ่มชื้นร่มรื่นร่มเย็น ให้กับทุกคนทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศ ธรรมชาติแสนดี ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอเชียงห่มจังหวัดลำปาง ก็ขอเชิญทุกท่านที่ ได้รับชมคลิปนี้ อยากจะมาเที่ยวมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ในธรรมชาติชนบทก็ขอเชิญได้ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้รับชมรับทราบรับ ดูเรื่องราวต่างๆ แล้วถ้าสนใจอยากจะเข้ามา สัมผัสกับบรรยากาศก็ขอเชิญได้เนาะที่พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปาง
นี้นั่นก็คือม่อนหินไหลค่ะ ม่อนหินไหลตั้งอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านแป้นหมู่ 1ตำบลบ้านสางอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ ในเช้าวันนี้พบว่าบนม่อนหินไหลมีทะเลหมอกด้วยนะคะตัดกับแสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยงามทีเดียวค่ะท่ามกลางอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะเย็นสบาย นั่นคือ 14 องศาเซลเซียส หนาวไหมคะ สำหรับม่อนหินไหลนะคะถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอแจ้ห่มค่ะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอ และตัวชุมชนบ้านแป้นเพียง 3 กิโลเมตรค่ะ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 800 เมตร ด้านบนนะคะ เมื่อเดินขึ้นไปสู่บนบริเวณจุดชมวิว ก็จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์แบบ 360 องศากันเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็ดูบรรยากาศภาพข่าวไปด้วยนะ <laughs> ดูภาพข่าวประกอบไปด้วยก็เป็นภาพข่าวของดอยม่อนหินไหล ซึ่งอยู่ ไม่ไกลจากวัดโป่งชัยเท่าไหร่นะ ห่างแค่ 3 กิโลเมตร เดินขึ้นไปอีกประมาณ 800 เมตร ถ้าท่านใดเข้ามาเที่ยวทางภาคเหนือก็แวะชมได้ มาพักที่วัดโป่งชัยก่อนนะแล้วก็ขึ้นไปบนดอย ชมสัมผัสกับบรรยากาศบนดอยกันครับก็ขอเชิญชวนเนาะ วัดโป่งชัยดอยม่อนหินไหล บ้านแป้น บ้านโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสได้กับบรรยากาศเช่นนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียวต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะได้ร่วมด้วยช่วยกันรวบรวมพุทธศาสนาดูแลเสนาสนะวัดวาราม วัดโป่งชัยแห่งนี้ให้ ยั่งยืนสืบไปให้สาธุชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาดูเข้ามาชมขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพื่อกันทุกคนทุกท่านเทอญ